สวัสดีครับน้องๆวันนี้มาพบกับช่อง VinTer Story นะครับ วันนี้นะครับ เรามาที่ป้าจิ๊บฟาร์มนะครับเดี๋ยวเรา
ครับเดี๋ยววันนี้เราเข้าไปดูกันนะว่าน้องมาสเตอร์แล้วก็น้องมาวินเนี่ยมาที่ป้าจิ๊บฟาร์มในวันนี้จะมีกิจกรรมอะไรเล่นบ้างนะครับผมเด็กๆ
ใช่ครับ โอเค โอเคครับ
Let's go เข้าไปเลยป้าจิ๊บฟาร์ม
ไปเลย ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
นี่อันนี้เป็นรถที่เดี๋ยวเขาจะพาเข้าไปที่ป้าจิ๊บฟาร์มนะครับผมมาจากด้านหน้าประมาณสัก700 เมตรนะฮะนี่ มาเจอน้องควาย
น้องควาย
นี่เด็ก
เด็กๆขึ้นไปยืนเลยไปนั่งได้เลยโทษที เลย
เฮ้ยตัวหล่น
ตามรอบบ่ายวันนี้นะครับ วันนี้ เราจะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับ สัตว์ต่างๆ ในป้าจิ๊บฟาร์มนะครับ ว่ามีสัตว์อะไรบ้างมาสเตอร์เคยมาหรือยังลูก
ยังครับ
ยังนะครับ
ที่นี่ก็มาถึงจุดแรกนะครับวิทยากรก็จะบรรยายก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมี
โอเคเนาะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเรา อีก 3คนนะครับเราจะไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
กิจกรรมอะไรบ้างนะที่ภายในฟาร์มก็ตอนนี้ของน้องมาสเตอร์แล้วก็น้องมาวินก็
วันนี้เราก็จะมี สัตว์
ไปนั่งรออยู่ในซุ้มก่อนแล้วก็ด้านหลัง
ตัวเล็กตัวใหญ่นะไม่เหมือนกันนะครับ
นะครับแม่ก็ตอนนี้ก็เข้าไป
เดี๋ยวเราก็จะมาดูแล้วมีกิจกรรมอีกหลายกิจกรรมนะที่เราจะ
นั่งในห้องแอร์อยู่นะมีห้องแอร์ด้วยด้านหลัง
ร่วมกันนะครับแล้ววันนี้เราจะได้ดู
แล้วก็อันนี้เป็นบริเวณ
ลูกเจี๊ยบด้วยนะ
รอบๆของป้าจิ๊บฟาร์มนะตอนนี้
มาวินอะยาวย่า
น้องมาสเตอร์
อ่อนจริงๆแล้ว
แล้วก็น้องมาวินนะเดี๋ยวให้อาหารควายนะฮะ
สองตัวนี้เขาก็จะมีแยกนะ
มาวินกินอ่ะปล่อยให้
ก็มา
อ้าว
เขากินไปสิ
อายุเท่ามาวินเลยสิเดี๋ยวดูดิเด็กๆจะกล้าขี่ควายหรือเปล่า
ทีละคนดีกว่าเนาะเดี๋ยวไปหาเดินไปหาพี่กุ้งคนแรก
นี่เดี๋ยวพี่ก็จะให้ทดลองขี่ควายวิน
ใครเอ่ย ใช่แล้วเราต้องลูบนะ
มาวินครับ กล้าขี่ไหมครับ
เดี๋ยวคนต่อไปใครเอ่ยมาสเตอร์อันนี้มาสเตอร์ตัวโตนิดนึงอาจจะต้องใช้เก้าอี้ในการต่อ ขี่หลังได้เลยนะครับ
โอ้พี่มาสเตอร์
ครับโพสท่าสวยๆนะครับ
1 2 3
วันนี้เรามา เงยหน้าด้วยโหนะคุณครูยังไม่เคยเห็นเลยนะสองสาม
แล้วน้องวิน เฮ้ยน้องวินขี่ควายแล้วอ้าว
นั่งดีๆนั่งตัวตรงๆลูกนั่งตัวตรงๆนะ
ตั้งตัวตรงๆมองป้า
smart แล้วทำอะไรทำท่าไหนดีเมื่อกี้พี่เราทำ
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนทำไงสไปเดอร์แมน
แบบนี้ ตอนที่ขี่อะรู้สึกแบบกลัวว่าควายจะเจ็บตัว
ลูกสาวของเราเตรียมตัวด้วยนะลูกสาว
เหรอวิน ขี่ควายความรู้สึกเป็นไงบ้าง
น้องคุณนั่งตัวตรงๆลูก
เป็นไง ไม่กลัวอ๋อไม่กลัว
น้องคุณนั่งตัวตรงๆ
ถ้าผมขี่หลังอะครับ ผมแบบกลัวมากอะว่าแบบ ควายมันจะเจ็บหลังอะครับ
ลูบก่อนลูบก่อน
จริงแล้วจริงๆน้องเป็นไง
แบบ แล้วตัวมันนะ
ลูบได้ลูบได้
คือแบบแข็งมาก
จับตัวได้นะจับได้เลย
ความรู้สึกเป็นไงบ้างตอนที่นั่งหลังควาย
ความรู้สึกเหรอ คือแบบ มันตัวควายร้อนมาก
ที่นี่นะหลังจากมีทำกิจกรรมต่างๆนะเขาก็จะมีแบบที่ล้างมือจุดล้างมือให้เด็กๆทำความสะอาดนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะสกปรกนะ
ได้แล้ว
ไปทำกิจกรรมถัดไปนะครับ
ปลาครับ
โอ้
อันนี้ผมไปให้อาหารปลาใช่ไหมครับ
น้องคุณล่ะ
แบบสนุกมากเลยครับเยี่ยมเลยครับ
น้องคุณมา
น้องมาวินสนุกไหมอ่ะทำไมตาปือๆยังง่วงนอนหรือเปล่าครับ
สนุ กมาก
คุณป้าจิมถืออะไรอยู่ลูก
ไข่
ไข่ไหนใครชอบทานไข่บ้างยกมือ
มีใครยัง
โอ้โห
มีใครไม่เห็นบ้างมีใครไม่เห็นบ้าง
น้องมาสเตอร์มาวิน น้องเฉินโอ้โห
ผมชอบกินไข่ดาว
โอ้โห ไข่อย่างอื่นกินไหมครับ
เอาต้องกินด้วย
ไข่
เดี๋ยวตอนนี้นะครับเป็นกิจกรรมที่เดี๋ยวเขาจะ
ชัตเตอร์ลองดูซิได้ยินไหม
เอาลูกเจี๊ยบนะฮะมาให้ฟัก
ไม่ได้ยินเสียงชัตเตอร์ไม่ได้ยินเสียง
หลับอยู่หลับอยู่
ไข่ให้เด็กๆดูนะครับก็เดี๋ยวน้องมาสเตอร์กับน้องมาวิน
ไก่ ลูกเจี๊ยบหลับอยู่
เดี๋ยวดูซิว่าจะกล้า
ได้ยินไหมครับน้องจุน
ได้ยินไหม
จับไก่หรือเปล่า
ไม่ได้ยิน
เวลานะคะเด็กๆจะจับลูกเจี๊ยบหรืออุ้มลูกเจี๊ยบ ดูนะคะ
มาแล้วนะครับ
นี่ลูกเจี๊ยบมาแล
น่ารักมากๆเปิด้มาแล้วเปิด
ว
มันเป็นเบบี
ตัวลูกเจี๊ยบน
เด็กๆค่ะเอาวางในอุ้งมือก่อนนะคะ
เจี๊ยบมาแล้ว
วางที่อุ้งมือ
เวลาจะจับเนี่ยสองมือ แล้วก็เอามืออีกข้างนึงคอยประคองไว้
ลูกหัว
ประคองเอาไว้นะครับไม่
โอเคไหมคะ
ทำเขาแรงนะ
น้องไม่
ระวัง
มาสเตอร์
ป้าจิมมา
เป็นไงมั่ง
ได้ไหม
ร้อนๆ
แบ่งให้ลองมาวินลองจับดู
อ่ะมาวินระวังระวัง
นะคะคุณพ่อคุณแม่สามารถถ่ายรูปให้น้องๆได้นะคะ
เลยถ่ายรูปก่อนลูกเร็ว1 2 3ให้วินจับมั่งให้วินจับมั่ง
เบาๆสัมผัสเบาๆเขาจะเจ็บเนาะ
เอาวินจับเอาจับตรงหัว
แบอุ้งมือมา
แม่
เดี๋ยวใส่ให้
เบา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 
เอออย่างนั้นแหละเอออย่างนั้นแหละลูก
โอเค
โอ้โหเด็กๆน่ารักทุกคนเลยนะคะ
แล้ววินจับลูกเจี๊ยบแล้วเป็นไงมั่งความรู้สึกเป็นไงมั่ง
โอ้โห แบบ
เป็นยังไงลูกจับ
ตัวร้อน
เป็นยัง
ลูกเจี๊ยบแล้ว
ตัว
ไงเอ่ย
เป็นยังไง
ร้อนๆเหมือนวัวไอตัวร้อนๆเหมือนควาย
มาสเตอร์คนแรกเลยพี่สาวมาหาครูได้ตัวเล็กค่ะ
นี่ตอนนี้น้องมาสเตอร์ จะอุ้มไก่แล้วจะอุ้มไก่
มาเดี๋ยวครูให้ร้องเพลง
เก่งมากลูกเก่งมาก
ไปมาวินเตรียมตัวเลยน้องบอกน้อง
เห็นไหมคะ
กางแขนกางแขน
เก่งมากลูกเก่งมากหันหน้ามา
หนีบไว้หนีบไว้
วินหันหน้ามาลูก
ครับผม
1 2 3เก่งมากลูกเก่งมาก
เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นไงมั่งอุ้มไก่
พี่วินลองดูสิคะลูก
แบบน่ารักมากเลยนิ่ม
จับได้จับได้ครับ
ใครจะอุ้มพ่อไก่บ้างคะ
โอ
ยกมือโอ้
้
ย
มีใครจะอุ้มอีกบ้าง
เห็นไหม
เก่งมาก
เก่งมากเลยสองมือเลยสอง
อ่ะ
โอ
มือ
พัตเตอร์โอเคไหมลูกไหวอยู่นะคะ
้
เอาวิ่งไป
ไหวอยู่ไหวอยู่
ไหวไหมลูกไหวไหม
โอเค
โอเคเก่งมาก
มาดูเป็ดกันก่อน
ใครอยากจะอุ้มเป็ดคะยกมือ
อุ้มเป็ดจะไม่เหมือนกับอุ้มไก่เนาะเวลาที่เราจะอุ้มเป็ดนะครับ
เราต้องจับแบบ
เราจะจับที่ปีกนะที่เสียงแบบนี้คือตัวเมียนั่นเองเสียงดัง
ตัวเมียอันนี้ตัวผู้
ตัวเมียจะร้องเสียงดัง
ใช่ส่วนตัวผู้ <laughs> ก็จะร้องเสียงแหบนิดหน่อยดูลองดู
มาสเตอร์หันมา
เอาไปประกอบอาหาร
อันนี้ตอนนี้เข้าไปเก็บไข่มาแล้วนะแต่ว่า
นี่นะครับ
ใช่ครับเป็นไข่เป็ดนะคนละ3ใบแล้วเดี๋ยวพี่เขาจะพาไปทำนะหนูเก็บให้ดีอย่าให้ฝนตกแรงมากนะครับเดี๋ยวเด็กๆจะมาทำไข่เค็มใช่ไหมได้มาคนละ3ฟองเป็นไข่เป็ดนะครับแล้วเดี๋ยวทำเสร็จเขาจะให้เอาไข่กลับบ้านไปด้วย ไข่เป็ดแล้วก็มีดินสอพองด้วย
โอ้
เต้นก่อนนะ ตามกลางสายฝน วินสนุกไหมลูก สนุกไหม สนุกปะครับ สนุกนะ แต่ว่ามันฝนตกหน่อย
มีดินสอพองนะครับ เห็นไหม เป็นแป้งดินสอพองนะครับ
เอานิ้วไปสัมผัสสิลูก
ลองจับที่มันเป็นยังไง
มันนิ่มๆ
ดินสอพองที่เราใช้ในวันสงกรานต์หรือเปล่า อีกถ้วยหนึ่งนะครับ จะเป็นแบบ
อะไรที่มันรักษา
รสชาติจะเค็มๆ
รักษา
อะไรเอ่ย
เกลือเกลือ
ไม่เน่า
มันคืออะไรเอ่ยเกลือนะครับ
เกลือ
มีเกลือ มีแป้งแล้วนะครับ อี
จับหรือยังลูกอันนี้
กอันนึงเป็นน้ำนะครับ เป็นน้ำอะไร น้ำเปล่านั่นเองนะครับ
น้ำเปล่า
เพื่อที่เราจะผสมลงไปนะครับ
ตอนนี้เด็กๆก็จะทำไข่เค็มนะครับ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับว่ามัน
เดี๋ยวเด็กๆจะทำการ
นี่เหรอ
ระบายสีกระถางต้นไม้นะ เดี๋ยวระบายเสร็จก็จะเอาไปปลูกต้นไม้ เดี๋ยวมาดูผลงานของน้องมาสเตอร์น้องมาวินกันนะครับ
แล้วสีอะไรเพิ่มเดี๋ยวเราจะ ให้พี่
เดี๋ยวให้เด็กๆปลูก
เก็บมาผัดกะเพราเลยนะคะเอามาทำกับข้าวให้คุณพ่อคุณแม่ทานได้นะคะ
ต้นกระเพรานะครับวันนี้
เดี๋ยวพี่ช่วย
ต้นผัก
เดี๋ยวพี่จะใส่ให้ ต้นไม้ที่น้องผมหน่อยครับ
กะเพราโอ้โหสุดยอดเลยนะคะกะเพราไก่กะเพราหมู
พี่วิน
กะเพรากุ้งกะเพราปลาได้หมดเลยนะลูก
แล้ววินเอาไว้ตรงกลางนะครับ แล้ววินตักดินใส่เลย
ใช่สวยงามเลยค่ะ โอ้โห ดีใจนะคะภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่นะลูกๆเก่งทุกคนเลยค่ะเด็กๆคุณครับ สุดยอดเลยครับ
มาสเตอร์วันนี้เป็นไงบ้างที่มาเที่ยวป้าจิ๊บฟาร์มวันนี้
สนุกมากที่ สนุกแบบ สนุกแบบไม่เคยมาก่อนเลย
กิจกรรมอะไรมั่งที่แบบชอบอ่ะ กิจกรรมอะไร
กิจกรรมที่ชอบใช่ไหม
เมื่อกี้เราไปทำอะไรมั่งตอนแรกเราไปให้อาหารควายใช่ไหม
ใช่เราไปให้อาหารควายแล้วก็
แล้วก็ ขี่ควาย
ขี่ควาย
แล้วเราก็มา
แล้วก็จับลูกเจี๊ยบ
ก่อนที่จับลูกเจี๊ยบเรามานี่ก่อนเรามาให้อาหารปลาใช่แล้วก็ไปจับลูกเจี๊ยบ
ให้อาหารปลา แล้วก็จับลูกเจี๊ยบแล้วก็จับไก่
จับไก่จับเป็ด
จับไก่ตัวผู้ตัวเมียแล้วก็
ใช่ แล้วก็ไปอุ้มเป็ดใช่ไหมแล้วก็ไปหยิบอะไร
ไก่เป็ดผู้เมีย แล้วก็เก็บไข่
เก็บไข่ เก็บไข่เสร็จแล้วไปทำอะไรต่อ
เอาไปทำ หมักดินสอพอง
ดินสอพอง ดินสอพอง แล้วก็ทำอะไรอีกกิจกรรมสุดท้ายของวันนี้ ปลูกอะไร
ปลูกผัก
แล้วมีจับไส้เดือนด้วยใช่ไหม
ใช่วันนี้หนูชอบตอนที่ เอาดินสอพองไปหมักกับไข่อะเพราะว่าแบบมันเป็นของกินไงหนูชอบกินไข่
อ๋อมันเป็นของกินชอบกินใช่ไหม
เขาบอกว่าถ้า15วันน่ะจะได้เป็น ไข่เค็ม
ถูกต้อง
เต็มรูปแบบ
ใช
แล้วก็ถ้า7วันคือไข่ดาว
่ ไข่ดาวใช่ไหม
งั้นหนูเอาไข่เค็มก็ได้
โอเค
15วัน
ก็วันนี้นะครับที่ช่อง VinTer Story นะมาที่ฟาร์มป้าจิ๊บจังหวัดนนทบุรีนะครับแถวบางใหญ่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ให้เด็กๆได้มาเรียนรู้การเป็นชาวนาใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ความรู้กลับไปค่อนข้างเยอะนะ ก็ยังไงก็ตามนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง VinTer Story เป็นกำลังใจให้ป๊าป๊าเด่นและช่อง VinTer Story ด้วยนะครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ